นนท์เดอะซีรีส์ มาทางไหนกลับไปทางนั้น ถ้ามึงไม่ไปอย่าหาว่ากูไม่เตือน ลุงเป็นใคร ข้า อาจารย์คม อะอาจารย์คม ใครวะ
เออ
แผนมองคนตรงหน้าที่เข้ามาช่วยเขาไว้ แม้จะไม่ได้ยังหนุ่มยังแน่น แต่ก็ดูหน้ายำเกรงไม่น้อย เขาคิดว่าคนคนนี้ต้องมีวิชาอาคมแก่กล้าพอตัวแน่ๆขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ ฉันชื่อแผน ส่วนเจ้านี่ชื่อเจ้าเอี้ยง เอ็งไม่ใช่นกธรรมดาสินะ
สายตาเฉียบแหลมมาก เจ้าเองก็คงเก่งเอาเรื่องเหมือนกันสินะ
ป่าแถวนี้มีแต่คุณไสยของต่ำ ผีตัวเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ถ้าเอ็งไม่มีวิชาติดตัวก็อย่าเข้ามาเลยจะดีกว่า พวกฉันมีที่ที่ต้องไป พวกเอ็งจะไปไหนกัน แผนได้เล่าจุดหมายของตนให้อาจารย์คมฟัง นั่นก็คือเทวาลัย รวมถึงสาเหตุที่ต้องไปให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร โดยอาจารย์คมที่ตั้งใจฟัง ก็สะดุดกับชื่อชื่อหนึ่งที่แผนพูดออกมา เพื่อนเองชื่ออะไรนะ ชื่อไอ้นนท์ อาจารย์คมถึงกับชะงัก หัวใจเต้นรัวแทบไม่เป็นจังหวะ แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าจะใช่คนเดียวกันหรือไม่ เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีมานี้ แกก็ไม่ได้ข่าวคราวของนนท์เลยแม้แต่น้อย ลุงเป็นอะไรหรือเปล่า ลูกข้าก็ชื่อนนท์ อาจารย์คมหันมาพูดกับแผนและเจ้านกเอี้ยง ทั้งสามมองหน้ากัน ก่อนอาจารย์คมจะให้ผลัดกันเล่าเรื่องของนนท์เพื่อประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด โดยเริ่มจากเจ้านกเอี้ยงที่อยู่เคียงข้างนนท์มาตลอด ซึ่งเรื่องราวการเดินทางของนนท์นั้น แม้จะเสี่ยงอันตราย แต่อาจารย์คมที่ฟังอยู่ ก็อดภูมิใจไม่ได้เลย ว่าลูกชายของตัวเองนั้นจะเก่งถึงขนาดนี้ พวกเขาใช้เวลานั่งคุยกันอยู่ตลอดทั้งคืนจนฟ้าสาง ไม่นึกเลยว่าลุงจะเป็นพ่อของนนท์ พวกเองคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะไป
ข้าไม่มีทางทิ้งสหายเด็ดขาด
ฉันก็ด้วย ถึงไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าก็เถอะ แต่ฉันไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอก อาจารย์คมมองแผนกับเจ้านกเอี้ยงที่กำลังทำหน้าเครียด พลางคิดในใจ ว่านนท์นั้นเติบโตมาพร้อมมิตรสหายที่ดีมากจริงๆ พวกเราไปให้ถึงก่อนดีกว่า แล้วค่อยหาทางกันอีกที เพราะสิ่งที่รออยู่ มันไม่ธรรมดาแน่ แผนกับเจ้านกเอี้ยงพยักหน้ารับ ก่อนจะลุกขึ้น ออกเดินทางไปพร้อมกับอาจารย์คม พวกเขาดันด้นมาจนถึงป่าฝั่งเขมร ท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มผิดแปลกไปเรื่อยๆแม้จะเป็นช่วงกลางวัน แต่ป่าแห่งนี้กลับวังเวงอย่างน่าประหลาด พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง ก่อนแสงสุดท้ายจะหายลับไป พื้นฟ้าถูกแทนที่ด้วยความมืด ที่คืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว สายลมเย็นที่พัดโชยมา ทำให้กิ่งก้านของต้นไม้กระทบกันส่งเสียงกรอบแกรบอย่างน่าขนลุก ทั้งสามหยุดชะงัก เมื่อมาเจอเข้ากับหมู่บ้านร้างกลางป่าแห่งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ข้าว่าที่นี่คงไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ
อยู่ใกล้ข้าไว้ อาจารย์คมว่า ก่อนจะออกเดินนำ พรางสอดส่องสายตาอย่างระแวดระวัง จนพ้นเขตหมู่บ้านมาได้ ทันใดนั้น นกในป่าก็พากันส่งเสียงร้อง เหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง
พวกเราใกล้ถึงแล้ว
เจ้านกเอี้ยง ที่คอยสื่อสารกับบรรดานกในป่าอยู่ตลอดพูดขึ้น ซึ่งทุกย่างก้าวที่เดินไปนาน ราวกับกำลังถูกจับจ้องจากที่ไหนสักแห่ง ราวกับว่าที่แห่งนี้ ไม่ได้มีแค่พวกเขาเท่านั้น จนเมื่อพ้นเขตชายป่า พวกเขาก็มาโผล่ยังเทวาลัย ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า อาจารย์คม มองกลุ่มก้อนดวงวิญญาณสีดำทมิฬ ที่ลอยวนเวียนอยู่รอบเทวาลัย แกรู้ได้ทันที ว่ามันคือผีจากคุณไสยมนต์ดำ และคนที่สามารถควบคุมพวกมันมาเป็นบริวารได้เยอะขนาดนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ หลานมึงมาแล้ว มันพาคนที่กูอยากเจอมาด้วย ท่าน อีกสองวันกูก็จะได้ครอบครองร่างนี้ มึงเฝ้ามันไว้ให้ดี เจ้าเอี้ยง ท่านตาอยู่นี่ใช่ไหม
ข้าว่าไม่ได้มีแค่ท่านตาของเจ้าคนเดียวนะสิ
อาจารย์คมเหลือบมองไปยังเทวาลัย ก็เห็นร่างที่กำลังเดินออกมา อาบแสงจันทร์สีเลือด ซึ่งเพียงชั่วพริบตา แกก็รู้ได้ทันที ว่ามันคือห่าก้อม อย่าสบตามัน สิ้นคำ แผนก็รีบหลับตา ยกมือขึ้นปิดหน้าตัวเองทันที แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทำให้แผนค่อยๆลืมตา พร้อมกับเลื่อนมือลง อาจารย์คมบริกรรมคาถา ป้องกันผีร้ายนับสิบที่กำลังห้อมล้อมลุกล้ำเข้ามา ก่อนจะเป่าคาถาไล่พวกมันจนสลายหายไป เอ็งหลบไปก่อน อาจารย์คมบอกเสียงดัง เพราะหากเมื่อกี้แกปัดเป่าไม่ทัน แผนก็อาจถูกกินดวงวิญญาณไปแล้ว มึงทำอะไรลูกกู ผิดแล้ว นั่นมันลูกกูไอ้คม มึงพูดอะไรของมึง ไอ้นนท์มันจะเป็นลูกมึงได้ยังไง มึงลืมเรื่องกูกับดอกแก้วไปแล้วเหรอ